สวัสดีครับ ร้อนไหมคะข้างนอกวันนี้ ร้อนทุกวันเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้แดดร่มแล้ว แต่ก็เมื่อกี้เราเปิดประตูออกไป ยังร้อนยังมีไอร้อนอยู่เลย SHIZENBI ค่ะ SHIZENBI ดีกว่า ไม่งั้น ไม่กล้าออกไปข้างนอก โปทาเลยมันจะ ทาได้ทั่วกว่า ครึ่งหนึ่งที่ทา ครึ่งหนึ่งที่ไม่ได้ ใช้ มันจะใสขึ้นอ่ะ มันจะออร่ามาก กันน้ำด้วยนะคะสงกรานต์นี้ สวยได้ด้วย SHIZENBI ไม่หลุดลอกแน่นอน ตัวก็จะขาวสว่าง แต่คนกลางคืนจะชอบใช้ พวกพริตตี้โคโยตี้พวกทำงานกลางคืนอ่ะ พวกกลางคืนอ่ะใช่ แล้วก็พวกพริตตี้ก็จะถามว่ากลางวันใช้ได้ไหมมันหลอกไหมไม่นะ มันก็ยังจะขาวสว่างอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่กลางคืนก็คือ จะขายดีในกลุ่มกลางคืนมาก พวกพริตตี้พวกโคโยตี้อะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันปกปิดด้วยอ่ะ มันปกปิดด้วย เป็นครีมบำรุงผิวในตัวด้วยดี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 ครีมกับ BB แตกต่างกันนะคะ ดีๆจะเข้มข้นกว่า แล้วก็จะดีกว่า BB ลองหาข้อมูลดูตุนเคยเอาลงสวยด้วย ไม่หลุดไม่ลอกไม่เป็นคราบแบบอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะ รายละเอียดตูจะลงไว้มีหน้าเฟซหน้าเพจมีหมดค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ แทบอยากจะพอกเลยอะ แดดแบบว่า มันขาวขาวจริงๆ กลางวันพริตตี้ที่ทำงานที่ตามสนามแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กันนะคะ ในห้องในห้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันแบบ มันโดนแดดได้เหงื่อได้ สงกรานต์นี้ค่ะสาวๆมีติดไว้เลย ใช้กลางวันธรรมดาระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ กลางคืนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะดี